วัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มา ชมสวนมะเขือเทศ มะเขือเทศหว่านไว้พี่น้อง บ่ได้ปลูกหว่านเอา คันปลูกข้อยสิบ่ได้กิน นี่ล่ะ หว่านที่กินแล้วก็มาเทหว่านไว้เนาะพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่น ก็ว่าสิได้กินอยู่เด้ ปลูกตั้งใจปลูกมันบ่เกิดพี่น้อง เออ ถ้ากินแล้วตำบักหุ่งแล้วมาเทถิ่มเพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้ตั่ว เบิ่ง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  สิได้กินหน่วยอยู่ดอกพี่น้อง เบิ่งหน่วยน้อยเพิ่นก็สิออกนะ นี่หน่วยน้อยเพิ่นก็ออกมาเทิงดอกเทิงใบละเพิ่น เออ พุ่นน่ะ เบิ่ง ข้อยปลูกบ่ได้กินพี่น้อง คันข้อยโสถิ่มละแม่นโลด <laughs> สิได้กินอยู่ดอก เบิ่งอันนี้ก็หมากอันน้ำเนาะ เขาเอิ้นหมาก ไอ้บักฟักเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักฟัก ไอ้บักอีโตนนั่นล่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งงามบ่ เทถิ่ม <laughs> กินแล้วก็มาเทไว้ตัวพี่น้องจ๋า นี่ ไข่เฮ็ดห่านให้เพิ่น เฮ็ดห่านขึ้นเนาะ เบิ่ง อันนี้ก็เบิ่ง ก็สิได้กินบ่ได้กินนี่ เพิ่นกำลังอันขึ้นเนาะ เท เบิ่งหมากอันหมากอื้อว่าซั่น ก็เทลงพู้นละ เออ ฝังในเพิ่น พู้น เป็นตาได้กินบ่พี่น้อง นี่ข่อยมาเสียบไว้นี่ เบิ่งแหน่ <laughs> ต้นผักหอม <laughs> เป็นตาได้กินบ่ บ่ เบิ่งทรงคืองอดงอดงงององออันนี้ เออ อันอ้อเจาะนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งนั่น อันกินแล้วก็มาเทลงจั่งซั้นล่ะพี่น้องนะ เทไว้เพิ่นหดน้ำเพิ่นก็ขึ้นใหม่ เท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 กองกองไว้ อันเฮ็ดปุ๋ยอย่างดีล่ะพี่น้อง เนาะ ขุดขุดหลุมเฮาก็มาเทลง เทลงก็ไอ้ถึงเวลาเฮาก็พรวนดิน มันก็สิหดน้ำมันก็สิออกมาจั่งซั้นล่ะ อันนี้ ใน มะเขือเทศนะพี่น้อง มะเขือเทศ เบิ่งมะถั่ว อันอันกินแล้วเพิ่นก็เอามาเทไว้จั่งซั้นพี่น้องมันก็ขึ้น หดน้ำเพิ่นก็ขึ้นมาทีหลังแล้ววะ เบิ่งอันนี้เพิ่นขึ้นมาแล้วนี่ เบิ่งเป็นตาสิได้กินบ่น้อ เฮ้อเฮ้อขี้ล้อขี้ตั๋วซื่อๆล่ะ แต่ว่าอันนี้น่ะได้กินอยู่ดอกนี่ เบิ่งได้กินอยู่พี่ <laughs> ได้กินอยู่พี่น้องเบิ่ง ก็งามตัวล่ะคันข้อยปลูกอีหลีนั่นตั้งใจปลูกนั่นบ่ได้กิน เพิ่นสิเป็นอันอื่นไปโลดดอก นี่เทไว้เพิ่นก็ได้กินอยู่เบิ่งดอกเพิ่นก็เต็มพี่น้องจ้ะ ดอกเพิ่น เต็มอยู่ เท่านี้ละเนาะจบคลิปมื้อนี้ชมสวนกันเนาะพี่น้องจ้า